สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Karn in car นะคะวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ในเรื่องของการนำรถ Mazda 2 เข้าเช็คระยะ 10,000 กิโลแรก วันนี้เนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์ของการแจ้งมาที่ 9,707 กิโลแล้ว แต่จริงๆต้องบอกว่าเตือนมาตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ที่แล้วและอาทิตย์ที่แล้วพอ 9,000 ปุ๊บเขาเด้งเลยนะคะ วิธีการสังเกตว่ามันเด้งไงก็คือตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้จะเป็นการที่เขาขึ้นมาเตือนให้เราเนี่ยเตรียมนำรถเข้ามารับบริการ service นะคะ หรือว่าเข้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลย
House music.
อ่ะโอเค ตอนนี้มาถึงที่ฝ่าย service แล้วนะคะกายก็จอดรถอยู่ตรงหน้าจุดตรวจรับรถตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ฝ่ายเป็นโซนของฝ่ายบริการนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียม เอกสารในการที่เราจะนำรถเข้าศูนย์ก็คือเล่มนี้นะคะ ก็คือ Book Service ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องได้รับอยู่แล้วนะวันรับรถนะคะ เปิดขึ้นมาเลยค่ะตรงนี้ Book Service เรามีอะไรบ้าง ปุ๊บเล่มที่เราจะต้องใช้ก็คือเล่มนี้นะคะ ตัวเล่มนี้ก็คือเป็นสมุดรับประกันนะคะ หรือว่าสมุด warranty รถยนต์นั่นเอง ซึ่งมันก็จะมีข้อมูลอะไรต่างๆอยู่ในนี้นะคะ เวลาที่เรานำรถเข้ามาเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย ช่างเขาก็จะทำการสแตมป์ นะคะ บันทึกข้อมูลไว้ด้านหลังนะว่า วันนี้รอบนี้นะเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมนำเล่มนี้มาด้วยเนาะเพราะว่ามันจะ เขาเรียกว่ามันจะมีข้อมูล เราทั้งหมดอะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องเลขถังข้อมูล ส่วนตัวนะ ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็นำเล่มนี้มาด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวที่เหลือช่างเขาจัดการเอง ด้วยความที่มาเช้ามากๆนะคะ ศูนย์เปิด 8 โมงนี่กันมา 7 โมงเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยได้รับเป็นคิวที่ 1 ค่ะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีพี่นะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่าย service นะคะ หรือว่าฝ่ายบริการของเรานั่นเองที่มาคอยรับเรื่องนะคะ ตรวจรถนะคะ เช็ครอบคันก่อนว่ามีริ้วรอยอะไรหรือเปล่านะ บางทีเราก็ไม่ได้สังเกตนะคะ ว่ารถเราเนี่ย มีรอยอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่เขาก็จะคอยตรวจสอบให้อย่างนี้นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ มีรอย ไปเจอมาแล้วนิดนึงนะคะ ก็เรื่องปกตินะ นักรบก็ย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดานะคะ นี่ก็จะเป็น พี่อ้อเขาก็จะคอยดูให้นะคะ ถ้าท่านใดที่สะดวกเข้า Mazda เกษตรนะคะ ก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะ พอมาขั้นตอนเช็คด้านในรถนะคะ ก็จะเช็คความเรียบร้อยของ ระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะ กระจกเนี่ยเปิดได้ไหม ติดไหมนะคะ กระจกของเราเนี่ยบางทีเราก็ใช้รถคนเดียวเราก็จะไม่ค่อยได้สังเกตบานอื่นนะคะ แต่นี้ก็คือจะเช็คหมดเลยนะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ 4 บานนะคะ เช็คในเรื่องของตัวหูด้วย หูนี่ กลางปกติไหมฉีดน้ำปลื้ดดึงนะคะ ต่อมาก็ในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยกล้องมองหลังนะคะ โอเค แอร์เย็นปกติ ทำการติ๊กนะคะ ข้อมูลก็ตรวจสอบค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ โอเค โอเคค่ะพี่10,000 โล 10,000 โลแรกนะคะพี่วันนี้มีอะไรบ้าง
จะมีน้ำมันเครื่องนะครับผมนะครับตัว 1176 แหวนรอง 15 ไส้กรองน้ำมันเครื่อง 220 นะครับน้ำยากำจัดท่อทางรางหัวฉีดอยู่ที่ 390 รอบนี้คุณลูกค้ามีคูปองฟรีค่าแรงค่าแรงมันจะไม่ต้องเสียนะครับสิ่งที่จะมีเปลี่ยนเพิ่มเติมรอบนี้จะมีสลับยางถ่วงล้อให้นะครับอยู่ที่
อือฮะ โอเค
375 บาทนะครับนอกนั้นช่างจะตรวจสอบระบบน้ำระบบไฟนะครับระบบไฟส่องสว่างทั้งหมดนะครับรวมถึงสภาพช่วงล่างทั้งหมดยอดสุทธิคุณลูกค้าอยู่ที่ 2,328 อย่างรอบนี้ผมนัดรับรถรวมร้านนะครับเป็น 10,000 โลแรกนะครับถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมไม่น่าจะเกิน 10 โมงนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
โอเคค่ะเช็คระยะเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูค่าใช้จ่ายกันนะว่ารอบนี้ กันจ่ายเงินไปเท่าไหร่นะคะแบบป้ามปุ๊บปิดยอดไปก่อนอ่ะรายการที่เราจะเปลี่ยนก็มีน้ำมันเครื่อง นะคะแหวนรองไส้กรองน้ำมันล้างเขม่า เบ็ดเสร็จทั้งหมดจะอยู่ที่ตึง 1,800 กว่าบาทนะคะแต่ว่าพอดีวันนี้ใช้สิทธิ์พนักงานนิดนึงนะคะก็เลยจะ จ่ายอยู่ประมาณเท่านี้ตีกลมๆก็ประมาณ 2,000 นะคะประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะสำหรับเช็คระยะรอบแรก Mazda 2 นะคะ 10,000 กิโลแรกหรือว่า 6 เดือนนะคะ ประมาณนี้ อ่ะโอเคค่ะ วันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ กับภารกิจรถ Mazda 2เข้าเช็คระยะรอบแรกนะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษก็คือน้องแอนนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องแอนอยู่ฝ่ายอะไรเอ่ยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เป็น ชื่อน้องแอนนะคะ ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายนัดหมายนะคะ เข้าเช็คระยะ
อ่าฮะ
แล้วก็งานปัญหาทั่วไปนะคะ
โอเคค่ะก็การเช็คระยะอย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะ
ค่ะ
ว่าเช็คระยะทุก 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลแล้วแต่อย่างใดถึงก่อนถูกปะมันเกินได้ไหมแอน
ใช่ค่ะ มันจะยืดหยุ่นให้ก็ประมาณ 1,000 โลหรือ 1 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ
โอเคก็
ก็คืออยากให้คุณลูกค้าเข้าตามที่กำหนดดีกว่า จะได้ไม่เสียสิทธิ์คูปองฟรีค่าแรงที่คุณลูกค้าได้จากแคมเปญที่ตอนซื้อรถกับ
ตอนขายตอนแรกเนาะโอเค
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากเน้นย้ำนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องของการเช็คระยะยังไงก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นานเนาะ
ใช่ค่ะ
ห้ามเกิน 1 เดือนหรือ 1,000 กิโลนะคะ
1,000โล
ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามันโชว์ไอคอนรูปสีส้มประแจสีส้มเนี่ยก็เตรียมนัดหมายได้เลยเพราะว่าบางทีเราไม่สามารถ
ใช่ ใช่ค่ะ
walk in ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เราอาจจะต้องนัดข้ามสัปดาห์กันนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็คืออาจจะนัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อย
นะคะ
2-3 วันนะคะ เพื่อเช็คคิว
สำหรับวันธรรมดาปะถ้าลูกค้าอยากมาวันหยุดอะวันเสาร์
ถ้า วันหยุดก็ประมาณล่วงหน้าสัก 3 วันก็ได้ค่ะแต่ถ้ามีคิวตรงก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ
อ๋อ โอเคถ้าจะนัดหมายเข้าเช็คระยะติดต่อน้องแอนได้ที่เบอร์อะไรคะ
ค่ะ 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 020927555 ต่อ 38 ได้เลยนะคะ
เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์สำหรับการนัดหมายเข้าเช็คระยะ service ตามรอบต่างๆ แล้วก็มีรับอย่างอื่นเพิ่มไหม
ก็คือเป็นงานปัญหาทั่วไปค่ะ ถ้าคุณลูกค้ารถเกิดอาการไฟโชว์หรือว่ามีเสียงดังอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถนัดหมายก็จะเป็นช่วงเข้าช่วงเช้านิดนึง เพื่อให้เราได้แก้ไขปัญหาได้ทันเวลาตามกำหนดอะค่ะ
โอเคค่ะ ก็ศูนย์บริการเราก็คือ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ ศูนย์เราเปิดวัน จันทร์ถึงเสาร์นะคะเวลา
จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ
โอเค อย่ามาวันอาทิตย์นะคะ ปิด อาทิตย์เปิดแต่ฝ่ายขายเนาะโชว์รูมเรานอกจากเข้า service แล้วก็ซ่อมสีตัวถังเคลมประกันก็สามารถทำที่นี่ได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือทำใบเคลมมายื่นได้ที่ศูนย์บริการได้เลยค่ะเปิดจันทร์ถึงเสาร์เหมือนกันค่ะ
โอเค ได้ค่ะ ก็ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตลกอ่ะ